สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางค่ะ วันนี้ก็อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย <laughs> อยู่ไหนเอ่ย นี่คือแบบว่า ตอนนี้เราอยู่ถนน ตอนนี้แดดส่องมาก คือแบบเขาอยู่ถนน อ่า อะไรนะ เขาเรียกถนนไปทางอะไรน่ะ อันนั้นน่ะ ปราสาท แล้วก็ไปเมืองลานะคะ คือน้องหลาวเงินเห็นข่าวว่า เห็นข่าวก็ไม่เชิงกับว่าเห็นข่าว แต่ว่าเห็นพี่สาวที่อยู่เมืองลาส่ง ส่งแบบว่า ส่งรูปมาให้นะ แคปรูปที่เขาโพสต์ลงในเฟซอะ มาว่าแบบ เออ เขาจะเปิดทางเมืองลาอะไร เปิดทาง เปิดถนนเมืองลา เปิดด่านเมืองลาอะไรเงี้ย ถ้าแบบ ถ้าใครอยากไปเมืองลาให้แบบ อ่า ทักแชทมาอะไรเงี้ย เออ เออ พี่หมูส่งมาแบบนี้นะคะ น้องหลงก็เลย เอ๊ะ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่านะ ตอนนี้เราก็เลย นี่ เรามาอยู่ถนนนี้แล้วนะคะ เราก็เลยจะแบบ ก็ดูจากชุดคือแบบว่า ทุกคนจำชุดนี้กันได้ไหม ชุดเนี้ย ชุดที่ไปตอนทักขี้เหล็กเนี่ย เออ ใช่ ไปทักขี้เหล็ก ไปออกกำลังกาย แต่ว่าทางนี้เราก็จะมาออกกำลังกายคือแบบเดินนะคะ เดินไป อันนี้เขาแบบ มันเป็นถนนแบบ เขาลาดยางแบบดี แล้วก็กว้างมาก มันก็เลยแบบ มีคนแบบ เออ มาออกกำลังกายทางนี้ แล้วมาเดิน เดินออกกำลังกายทางนี้เยอะนะคะ เราก็เลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินออกกำลังกายไปนะคะ ซึ่งแล้วก็เราก็จะไปถึงด่านนั้น เราก็จะแบบไปดูว่าเขาเปิดจริงหรือเปล่า หรือว่าแบบแค่ อ่า หยอกให้คนที่แบบเราไม่รู้นี่คือแบบหยอกเล่น หยอกเราเล่นหรือเปล่าเนาะ เออ เราก็เลย เอ๊ะ ไปดูกันค่ะ วันนี้เรามาสมากับสาวๆนะคะ แหม มาดิ ไม่เห็น เอาเห็น นี่ไง อ่า นี่ มากับสาวนะคะ สาว มากับพี่พองทิพย์นะคะ เมื่อกี้เดินมาอยู่ <laughs> แต่ว่าไม่ได้บอก แต่นี่มากับ เอ่อ เพิ่ง เพิ่งมีแค่น้องเหล่าเหมือนกับ เอ่อ พี่พองทิพย์นะคะ แล้วก็จะมีใครมาอีก
น้องมนลาวกับน้องจันคำ
ใช่ อีกสองคนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเรามาถึงก่อนละ เราก็คือจะเดินไปก่อนเรื่อยๆนะคะ หรือว่าจะรอ
เดินไปก่อน
เดินไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเย็น
<laughs>
เดี๋ยวมันเย็น เรา เราหนาวนะคะ เราต้องกลับบ้าน อืม โอเค เดี๋ยวเราเดินไปเลยนะคะ เดินเดินไปค่ะ นี่ <laughs> เห็นไหม
เงา
เห็นเงาเราไหม <laughs> ไม่เห็นหน้าแต่เห็นเงานะ ดูเงา โอ้ ดูเหมือน โอ้ย น้องหลังขาน้องหลังคือเล็ก แล้วก็เหมือนอะไร อันนั้นมากเลย เขาเรียกอะไรนะ เป็ดเหรอ เป็ด <laughs> ที่สูงๆเหมือนมากเลย นี่ ดูถนนคือแบบดีมาก ดีมากเลยนะ แล้วก็จะมีทางนี้ก็จะเป็น เป็นนานะคะ นา น่าจะอันนี้เป็นนา เอ่อ ฝั่งพี่น้องมอนเกนะ โอ้ย มีกองข้าว น่ารัก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางนี้ ดู ดูกองข้าว อ่ะไม่เห็น มีแต่ต้นข้าวโพดบังบังบังนะคะ นี่ข้างนั้นก็ วิวดีมากเลยอ่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติ <laughs> ถ้ามีบ้านอยู่ตรงนี้ปลูกอยู่เอ่อปลูกอยู่ตรงนี้บ้านสักหลังนึงนี่คือแบบตื่นเช้ามาเปิดประตูมาโอ้มีแต่นา หุ่นดีมาก
มันดีตรงไหน
หุ่นขนาดนี้ยังจะ ลดอีกนะคะอือหือปีมาตัวละ ยิ้มว่ะ <laughs> ไปไปต่อเรื่อยๆ
ตั้งนั้นมีหมากันนะเนอะ
ตั้งไหน
น่ะเนี่ยเขาเราอยากใหม่มันโคตร
ยังไงอะ
อืมต้องไปเดี๋ยวนี้อยากใหม่ขึ้น
ฮักอะไรกันนะ <laughs> พี่วงที่บอกว่าตรงนั้นมีหมาวะน้องหลงก็เพิ่งเคยเดินมาวันนี้เองนะ ทางนู้นมีหมาวะก็เลยแบบให้ให้ให้หาไม้ไปมันจะได้ไม่ไม่มากัดเราอะนู่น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 
เอาไม้ที่ไหนดี
นะ
อ้วนดงปวด
มันจะได้ไม่ต้องมาใกล้ไงอันนี้มันใหญ่เกินไป
ไหนอันเหี้ย
นะอันไต่ก็มีหรอ นะ เก็บไม้
เหมือนจะสั่งเหมือนเขาที่เป้พุ่งโดน
เออเหมือนนี่เป๊ะ
ไม่ด้วย
<laughs> ไม้คือ เล็กมาก เดินไปดูถ้ามีก็วนกลับ เนี่ย
ตรงที่เรามาถ่ายรูป
อันนั้นเป็นหมู่บ้าน เออ อันนั้นเป็นหมู่บ้านปราซานนะคะ ปราซานปราซานโอ้ไม่ได้เข้าไปนี่เกือบสองปีแล้วนะ เนาะ
สองปีแล้ว
สองปีละ นี่เขาทำนา นี่น่าจะเป็นนาทางฝั่ง พี่น้องปราซานเออน่าจะปราซาน <laughs> ดูเกี่ยวแค่ตรงตรงกลาง <laughs> ส่วนริมริมยังไม่เกี่ยว <laughs> อุ้ยดูกองข้าวดู น่ารัก อุ้ย เป็นกองเป็นกองเยอะเลย สวยมาก นู่นทุกคนหมาสองตัว
เดี๋ยวก็มาลีนะไปป่ามันแล้วเนี่ยมากับมาที่ไร
เอาเรามาลงมาสองก้อนนี่
มาที่แรกมาที่แรกไปที่หลังนี่แค่นั้น
อ๋อเขามีบ้านอยู่นี่ มันก็จะมีหมา แต่มันอันนี้ยังมี มีมีอะไรอะมีเจ้าของมันอยู่ไม่น่าจะทำเราได้ทำอะไรเราได้นะ
เรามีไม้
ใช่ <laughs> เดี๋ยวตีเลย
เฮ็ดอีกได้มันให้
ดื้อดื้อ เดินแบบว่า รอดจาก หมาแล้วยังยังคงถือไม้อยู่นะ แล้วตอนนี้ก็คือโทรหาน้องจันคำกับน้องมาลาคือเราเดิน
มันมีเสียงไม้ด้วย
เดินมาเป็นครึ่งทางแล้วนะเขายังคงแบบเออน้องจันคำยังคงบอกว่าอ่ะน้องมดเรายังอาบน้ำเป่าผมอยู่อ่ะ แล้วเมื่อไหร่เนาะ
ไปที่ไหนเนาะ
เมื่อไหร่เนาะเราเราจะไปถึงจุดหมายก่อนทุกคนเออก่อนเขาแล้วเขายังคงแบบนั่งแล้วเป่าผมอยู่พิวพิวพิว <sighs> เริ่มหอบละ เริ่มเหนื่อยยัง
เหนื่อยละ
<laughs> เริ่มแบบเริ่มเหนื่อยมานิดๆนะ นี่บรรยากาศตอนแบบ ตอนเย็นกี่โมงอะห้าโมงเย็นได้แล้วเนาะ
จะได้ละอีกสิบห้านาที
จะได้ละห้าโมงเย็น เหลืออีกสิบห้านาทีนะคะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปถึงตรงนั้นกันว่าเขาจะให้เราเข้าไปไหม หรือว่ายังไม่เปิดหรือว่า
เขาต้องไล่เราแน่
<laughs> หรือว่าเขาจะไล่เราไม่น่าไล่นะเราสวยขนาดนี้
ๆไล่ตลอดเลยอ่ะ
ไล่ตลอดเลยว่ะ น้องหลังก็ไม่เคยมานะ แต่พี่มงทิพย์มาบ่อยอยู่ แล้วก็บอกว่าเขาไล่ตลอดเลยอืม
ยังไม่ทันไปถึงเขาเลย
สาวๆยังจะไล่นะฮะ
เนาะ
เดี๋ยวเดินไปถึงนั่นกัน ยิ่งเดินเออเดินเดินแล้วพูดพูดยิ่งพูดยิ่งเดินนี่คือแบบ เหนื่อยไวกว่าคนที่แบบเดินเดินแล้วก็แบบ เงียบๆอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ เดินมาถึงใกล้ถึงอะไรนะ อ่า เนี่ย ปราสาทนะคะ
เออเวอร์มันจะ
เราเดินใกล้ถึงละแค่เลี้ยวอีกนิดก็ถึงละ เขาจะมาโอ้ยเราเขาทำนี่ใหม่อ่ะตอนน้องหลังมันมาส่งของอันพี่ เออพี่สาวอ่ะเขายังไม่ทำเพิ่งเริ่มทำไงแต่ตอนนี้เขาทำมันนั่นแหละ โกดังเหรอ เออไม่ไม่ใช่โกดังสิเออใช่โกดังนู้อันนั้นโกดังแล้วไอไอที่เนี่ยเป็นที่นั่งรถหรือเปล่า นั่งรอรถ
ไม่ใช่มั้งเขา ลองทำเป็นนางนะ
นี่เหรอ
เออ เขาแค่แบบว่าอัน
แค่ทำให้คนที่แบบเข้ามาเฝ้าด่านเนี่ย
แบบว่าเออ มาอีกอะ มาตรวจอีกก็จะเข้าว่าตรวจที่หันอีกก็จะ
เออ เออไม่รู้นะ ก็เสียตังค์ไปเยอะอยู่นะ <laughs> ยังไม่ถึงเลย
นั่นแหละ
เขาบอกว่าถ้าถ้าเดินมาถึงตรงนี้ <laughs> คนคนที่อยู่ตรงนี้เขาจะเรียกแล้วแบบห้ามมาข้ามมาห้ามเข้าไป ลองดูลองดู <laughs> ลองเสียงดู <laughs> อยากได้ยินเขาตะโกนเขาจะตะโกนว่าไง
จะได้แล้วไหม มีแต่คนมั่งเหอะอ๋ออันมันนี่มีคนเฮ็ดน่ะ เขามีซึกมันใจมีมีมีซึกน่ะ
มีคนให้สัง มีคนไปอ่ะ
อือว่ากูปองมันมี
โอ้ยนี่เขาเอาข้าวเนี่ย ดูเขา ปิดข้าวโอ้ยข้าวปีนี้ไม่รู้จะขายให้ใครนะเขาบอกว่าอืมตอนนี้เขาก็คือเอาข้าวเก็บเกี่ยวเอาข้าวมาแล้วนะแต่ว่า ได้ข่าวว่าคือเขาเหมือนแบบออกกฎมาอีกอะว่าแบบอ่ะ
กัดก็
คน
ไปจังซั่น
คนไหนที่แบบว่าค้าเอาเออแบบค้าข้าวอะไรเงี้ยเออแบบมาเอาข้าวไปขายทางฝั่งแบบ ตะโกนเราหรือเปล่า <laughs> คือแบบถ้าใครที่เอาคนที่อยู่สายทางเอ่อเขตสี่อะไรเงี้ยเขาจะถ้าเข้ามาเอาข้าว ข้าวใน อะไรอะ ใน ในเวงอะ คือถ้าใครที่เอาข้าวในเวงตะโกนจริงๆนะทุกคนคือตอนนี้คือตะโกนว่าน้องหลังแบบเอ้ยถอยไปอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ
ลืมหรือเปล่า
ไม่รู้นะคะนั่นแหละไม่รู้ไม่รู้ว่าไล่หรือเปล่าหรือว่าแบบ ไม่รู้นะ คือ
ไปเหอะไปเหอะ ไล่แล้วเนี่ย ตะโกน
คือตะโกนจริงๆนะ
เออ
คือตะโกนไล่จริงทุกคน <laughs> ไม่เชิงกับว่าไล่แบบเออไม่อยากให้เข้าไปเข้าในแบบเขตเขตเขาใกล้กันไปหรือเปล่าพอโควิดอะไรเงี้ยยังตะโกนไม่หยุดอีกก็เดินกลับมาแล้ว
เหมือนกัน ใช่
เดินวนกลับแล้วยังตะโกนอีกเอออะไรเนี่ย เออเมื่อกี้พูดถึงไหนนะว่าแบบเออถ้าคนที่แบบคนที่อยู่สายนั้นมาเอาเออเอาข้าวทางเมืองยางไปขายอะไรเงี้ยเอาแบบเอาข้าวไปในนั่นอ่ะโอ้ย <laughs> บอกว่าเออเขาเขาจะปรับเงินอะไรเงี้ยปรับเงินแบบคนที่มาเอาอ่ะคนที่มาเอาข้าวในในเมืองยางอ่ะปรับเท่าไหร่ไม่รู้นะเออก็ไม่รู้เหมือนกันปรับเอาไปเท่าไหร่ปรับไม่เออไม่แพงนะเกือบ
สามเฮงหรือเปล่าสามเฮงหรือเปล่า
สามพันเนาะ
อืม
สามพันหยวนอะไรเงี้ย
อืม
เกือบไม่ไม่เกินหมื่นหรอกไม่เกินหมื่นหยวนนะแบบประมาณสี่ห้าพันอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะโอ้เกินไปเนาะแต่แต่ว่าตอนนี้คือแบบอ่าชาวนาก็คือแบบทำนาเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ว่าเราต้องแบบเออต้องเก็บไว้เก็บข้าวไว้ที่บ้านคือเก็บข้าวไว้ที่บ้านต้องมีหนูมาหนูมากินข้าวอีกหนูมาแบบแคะของถุงข้าวเออถุงข้าวแล้วแบบ
ทองที่พอพืชผลิต เออตอนไหลได้ตรงนี้
มัน
ตรงนี้
มันก็เสียไปกับหนูที่กินกินข้าวเราอีกนะคะเลยแบบไม่รู้จะจะขายทางไหนจะส่งทางไหนนะตอนนี้ข้าวก็คือทำนาเสร็จแทนที่จะได้ขายก็คือยังต้องเก็บไว้ที่บ้านอีกนะสรุปตอนนี้ก็คือไม่เปิดนะคะทุกคนก็คือข่าวปลอมค่ะข่าวปลอมนะคะว่าเขาจะเปิดทางเมืองลาคือข่าวปลอมค่ะน้องหลงก็คือหลงเชื่อไปได้นะคะคิดว่าจริงก็เลยลองมาดูสุดท้ายก็คือโดนหลอกบอกว่าเออหรือว่าเขาแบบเราต้องแบบกักตัวแล้วเข้าไปหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะอ่ะตอนนี้ก็เดินวนกลับนะคะเดินวนกลับอีกพอเมื่อกี้เขาไล่เราแล้วไงเราก็ต้องวนกลับนะคะออกกำลังกายยังไม่มีเหงื่อเลยคิดถึงคิดถึงเมืองลาคิดถึงถนนทางนู้นคือมันแบบมันมันมีที่เที่ยวไงถ้าระหว่างแค่เมืองยางมันไม่มีที่เที่ยวถ้าเขาเปิดทางทางนี้เราสามารถไปเที่ยวอ่าสือลือนะคะสือลือก็คือใกล้ใกล้ใกล้เมืองยางอยู่ไม่ถึงกับใกล้ขนาดนั้นแค่อ่าใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็คือไปถึงได้ละที่นั้นก็จะมีแบบสถานที่เที่ยวเยอะกว่าเมืองยางนิดหน่อยแต่มันเป็นเขตจีนไงเขตสี่อาทูเตต้าเลวะนะคะตอนนี้วนกลับก่อนนะคะ
ตัวอะไรอยู่วะ
นี่มาละ
ฮะ
<laughs> มาละ <laughs> หันมาหมดเลยมาละนี่
อืมเราเรา
คือน้องหลานี่เสื้อนี่แบบ
เรา คือ
เสื้อนี่แบบหนาๆนะกางเกงนี่ขาสั้นๆนะเอ้ยเนาะ
ตา เฮ้ย ยี่เมชูก้นไข่เนี่ย โอ้ใหญ่ดี
มาทำอะไร
มาทำไร
ถ่ายรูป <laughs> ไม่ได้เดินมานะ
เออจะแมนแล้ว
คือเรานี่เดินมาจนถึงตอนนี้ แต่เขานี่คือนั่งรถมาจนถึงเรา
ใช่เรานี่ เราเนี่ยไม่มีแรงค่ะ
เออ
ก็เลยต้อง
ไม่มีแรงก็เลยต้อง เป็นคน
ขับรถมา
เป็นพยาบาลแต่ไม่มีแรงนะคะทุกคน
ไม่มีแรงค่ะ
เอาแรงไปดูคนไข้หมด
ใช่ค่ะ
อืม ก็เลยต้องทำมาถ่ายรูปนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ไม่มีอารมณ์ถ่ายแล้วค่ะ
สีปากแดงกว่าน้องหลาวเงินอีก
จะมา
ก็คือถ่ายรูปกันนะสองคนนี้ก็ น้องหลาวเงินรอเต้น TikTok อยู่นะคะตอนตอนนี้ เข้าไปติดตาม TikTok น้องหลาวเงินได้นะคะทุกคน
ผักอะไรจะได้ขโมยกลับบ้านเสริมว่า โอ้
<laughs> โอเค ถ่ายรูปกันต่อจ้ะ ถ่ายรูปกันต่อแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มเย็นละตะวันก็ไม่มีแล้วนะ
เออ
หนาวละ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ คลิปออกกำลังกายของน้องเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนผอมอยู่แล้ว <laughs> อย่าออกให้มากนะ เดี๋ยวไม่มีอะไรแล้ว <laughs> อ่าอันนี้ก็แค่แบบมา อ่า มาเป็นเพื่อน มาเป็นเพื่อนนะคะ มาส่งพี่พงทิพย์ มาเป็นเพื่อนกัน ก็ไม่ได้เดินอะไรไกลขนาดนั้น ก็ เออ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่แหละ แต่ก็โอเคนะคะ โอเคอยู่ น้องหลาวเงินเดินไหว ถึงจะขาเล็กก็ <laughs> ก็เดินได้ ไปได้ค่ะทุกคน นี่ ก็แค่อยากรู้ว่าทาง เอ่อ ด่านทางนี้เขาจะ ยังเปิดอยู่ไหม หรือว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ก็แค่แบบมาสำรวจดูนะคะ เผื่อ เผื่อ เผื่อแบบเขาเปิดเราจะได้วิ่งข้ามไปได้เลยนะ <laughs> สุดท้ายเขาก็ไม่เปิดนะคะ อืม โอเคค่ะ ก็ตอนนี้กำลังจะเดินไป ไปที่มอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์ละ ใกล้จะถึงแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วกดแชร์ แล้วกดติดตาม กดกระดิ่งทั้งหมดให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
อ่า บ๊ายบาย
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night.
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night.